สวัสดีครับ ช่วงนี้โควิดตึงมากนะครับ เดินทางไปไหนมาไหน รักษาสุขภาพ save ตัวเอง save ตัวเองก่อน save คนอื่นด้วยนะครับ พกเจลล้างมือแอลกอฮอล์อะไรติดกระเป๋าไปเลยนะครับ เพราะว่ายอดแต่ละทีเนี่ยโอ้วันละพันสองพันนะครับนะ งานติดตั้งนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆที่ให้เลื่อนเป็นเดือนหน้านะครับ เพราะว่า save ทั้งทีมงานด้วย save ทั้งลูกค้าด้วยนะครับอืม ทีมช่างนะครับ ทีมช่างมืออาชีพนะครับ request มาว่า เอ้พี่อำนาจทำไมไม่รีวิวอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ๆสักทีนะครับ เพราะจะได้เอาอินเวอร์เตอร์พวกนี้ไป เสนอลูกค้านะฮะปีต่อปีเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอินเวอร์เตอร์ก็มีใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับโอเค วันนี้ได้ได้โอกาสดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังก์ชันของ Good V ให้ฟังเป็น Hybrid นะพี่นะ เป็นระบบ Hybrid แล้วเราเน้นระบบ Hybrid เพราะหลายคนยังมีฐานความรู้ ยังมีความเข้าใจแบบแบบยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่เกี่ยวกับระบบ Hybrid เราไม่พูดถึงระบบ on grid พี่ เพราะระบบ on grid ไม่มีอะไรเลยง่ายมากนะครับ ต่อแผงมาอินเวอร์เตอร์ sync ไฟบ้านไปจบแล้วนะครับ ระบบ on grid ติดกันย้อนเข้าไปผลิตตามโหลดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนระบบ Hybrid นะครับ ผมว่ามันจะเป็นเทรนด์ต่อไปนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยี อี เอส เอส นะครับ storage battery storage เนี่ยนะครับนะมันมันแพร่หลายนะครับ ไม่เฉพาะ storage ของโซลาร์เซลล์เท่านั้น รถ อี วี นะฮะรถ อี วี ก็แพร่หลายใกล้เป็นเทรนด์มากๆนะครับ เป็นเทรนด์มากๆเลยนะครับ รถ อี วี จีนออกมาพรึบเลยนะครับแหมชาร์จครั้งเดียววิ่งได้เป็นพันแล้วเหมือนกันนะฮะ อี เอส เอส เนี่ยมันมันด้วยความแพร่หลายของมันทำให้ราคาแบตเตอรี่มันค่อนข้างถูกลงนะพี่นะแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะพี่ครับ ที่ผมเล่นๆกันอยู่เนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวเดือนถัดไปเนี่ยผมจะเอา เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง เข้ามา แล้วก็เซลล์ Samsung เอส ดี ไอ เข้ามานะครับเป็นเซลล์พวก High Performance จริงๆนะพี่นะ cycle ก็ สี่พัน ห้าพัน รอบ พี่ชาร์จ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ หรือชาร์จ หนึ่ง ซี ไม่ไม่ร้อนเลยครับฉ่ำอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าเอาไปชาร์จด้วยชีวิตประจำวันนะครับไม่แนะนำนะครับพี่ชาร์จที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ซี ก็พอนะครับ ด้วย ด้วยความเป็นเป็นเซลล์เกรดสูงของมันนะครับ มันอาจจะมีราคาแพงกว่าพวกลิเธียมฟอสเฟตแล้วก็ เอ็น เอ็ม ซี ที่ขายกันท้องตลาดทั่วๆไปอย่างเนี้ยมันแพงกว่านิดหน่อยพี่ แต่พี่แลกมาด้วย performance ของมันนะครับ พี่หลายคนเข้าใจดีนะครับว่าผมเล่นงานระบบต้องเล่นเกรดนี้เท่านั้นนะพี่นะ สี่พัน ห้าพัน รอบนะครับ มันอยู่ยาว lifespan นะครับ มันอยู่ยาวเป็น สิบ ปีนะพี่ แบตเตอรี่พวกนี้นะครับ ถูกลงมากพี่นะครับ ผมแอบกระซิบเลย เอ็น เอ็ม ซี ทุกวันนี้ถ้าเทียบ ดี โอ ดี ใช้งาน แล้วก็เอาไปเทียบกับแบตตะกั่ว ลูกใหญ่ๆหนักๆเนี่ยนะครับนะพี่ แหมราคามันแทบจะเท่ากันเลยนะพี่นะนะครับบอกเลยบอกเลยนะฮะงานติดตั้งหลังๆมาในเล่นเล่นแต่ เอ็น เอ็ม ซี ทั้งนั้นโอเคมาเข้าเรื่อง Hybrid Good V นะครับขอบคุณโรงงาน Good V ด้วยนะครับ Good V ที่ประเทศจีนนะครับที่ ส่งตัว demo เดี๋ยวจะส่งแบตเตอรี่ตามมานะครับส่งตัว demo มาให้ผม test นะครับ เขาคงเล็งเห็นความสำคัญว่าอนาคตต่อไประบบ Hybrid ที่มี อี เอส เอส มีแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ในอนาคตต่อไปเพราะว่าเราต้องสร้างไฟใช้เองมีแบตเตอรี่ backup สำรองด้วยความจำเป็นความมั่นคงทางด้านพลังงานนะพี่นะนะครับ Good V เนี่ยพี่ไป search เลย good v dot com นะครับ Good V แบรนด์ Good V เนี่ยเป็นประมาณสัก top five แล้วนะพี่นะ top five ของจีนแล้วนะครับผู้ผลิตอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ของเขาส่งขายยุโรปส่งขายออสเตรเลียรวมถึง Hybrid ตัวนี้ด้วยนะครับที่สำคัญ Hybrid ตัวนี้ผ่าน list การไฟฟ้าและเรียบร้อยนะครับ ห้าศูนย์สี่แปด ดี อี เอส นะพี่นะนะครับ support แบตเตอรี่ตะกั่วก็ได้แบตเตอรี่ลิเธียมก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าใช้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลิเธียมของ Good V นะครับก็จะมีสาย ไอ เจ็ดแปดห้า ตัวนี้นะครับมา สื่อสารแบตเตอรี่แล้วก็ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เพื่อให้สองตัวเนี่ยคุยกัน ได้ ได้ดียิ่งขึ้นชาร์จเท่าไหร่ discharge เท่าไหร่นะครับที่สำคัญคือ เอส โอ ซี State of Charge การไฟที่เหลือจากแบตเตอรี่เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับมันจะคำนวณได้เป๊ะๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่มี แบตเตอรี่ประกอบนอกแล้วกันอย่างเช่นตัวเนี้ยที่ผมใช้อยู่ก็ประกอบนอกเหมือนกันเห็นไหมเป็นแบตเตอรี่แบรนด์อื่นซึ่งมันสื่อสารไม่ได้เราก็ต้องจูนเอาครับจูนเอาข้างในจูนแรงดันจูนกระแสชาร์จเองนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างใช้ ใช้เทคนิค ในการจูนระบบพอสมควรพี่ที่จะให้แบตเตอรี่พี่ไม่บวมนะครับอ่าเป็นอย่างนั้น ติดตั้งที่บ้านนะฮะติดตั้งที่บ้านใช้มาสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับก็ ถ้าเทียบกับโซฟานะพี่นะนะครับถ้าเทียบกับโซฟาเนี่ยผมว่า backup เขาแข็งกว่านะครับโซฟาเนี่ยผมถอดออกไปแล้วแล้วก็ Growatt ผมก็ถอดออกไปแล้ว Growatt นี่ backup ไม่ดีเลยพี่นะครับราคาแพงอย่างเดียว backup ไม่ดีเลยนะครับโอเค Hybrid ลูกค้าลูกค้าหลายคนถามว่า Hybrid ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าหรือเปล่า Hybrid อินเวอร์เตอร์นะครับอันดับแรกที่พี่ต้องรู้เลยอินเวอร์เตอร์ของพี่อยู่ใน list การไฟฟ้าหรือเปล่าพี่ไปค้นหาดูใน Google นะครับ พี เอ อ่า อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ พี เอ list พี เอ คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับทั่วๆไปนะครับหรือ P อ่า อินเวอร์เตอร์ เอ็ม อี เอ list เอ็ม อี เอ นี่คือนครหลวงกรุงเทพและปริมณฑลพี่อยู่เขตไหนพี่ก็จะไป search นั้นนะครับพี่ก็ search ดูแล้วก็ดูอินเวอร์เตอร์ว่าอินเวอร์เตอร์ที่พี่เล็งๆไว้อยู่ใน list การไฟฟ้าหรือเปล่าถ้าพี่จะขออนุญาตนะครับไปเร็วหน่อยนะพี่นะนะครับมืออาชีพก็ฟังกันโอเค อืม พี่เปิดไปดูแล้วนะครับที่ผมจำได้ตอนนี้มีมีอยู่สามตัวนะฮะสามรุ่นสามยี่ห้อนะครับมีโซฟาโซฟาที่ผมติดตั้งบ่อยๆนี่แหละโซฟา ห้าพัน อี เอส นะครับเป็น Hybrid ห้า เค นะครับ on ฝั่ง on grid ห้า เค ฝั่ง backup สาม เค แต่ผมบอกเลยว่าฝั่ง backup ค่อนข้างมีจุดด้อยนิดนึงคือไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เจอ load กระชากหน่อยตัดนะครับพี่เอาไป backup แสงสว่างตู้เย็นเราเตอร์ทีวีคอมพิวเตอร์พวกนี้ได้แต่ backup แอร์ไม่ค่อยดีนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Growatt นะฮะ Growatt เอส พี เอช หกพัน นะครับผ่าน list แล้วเรียบร้อยนะครับ Growatt ฝั่งโกของ Growatt เนี่ยฝั่ง on grid เนี่ยหกกิโลวัตต์โอเค efficiency อินเวอร์เตอร์พวกนี้ฝั่ง on grid มันดีอยู่แล้วพี่นะครับ efficiency สูงมากนะครับแต่ฝั่ง backup เนี่ยมันแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละโรงงานจริงๆว่าเขาจะทำดีหรือเปล่า Growatt เนี่ยผมบอกเลย backup ทำได้ไม่ดีพี่ราคาแพง นะฮะตัวหนึ่งตัวหนึ่งเกือบแสนพี่ผมถอดไปแล้วเรียบร้อยเอามาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้ตัวที่ตัวที่สาม Good V ห้าศูนย์สี่แปด ดี เอส ผ่าน list แล้วเรียบร้อยนะครับ จุดเด่นคือ on grid เนี่ย ห้า เค แน่นอน High Efficiency นะครับฝั่ง Backup นะพี่นะ สี่จุดหก กิโลวัตต์แล้วแข็งกว่าโซฟาตอนนี้ผม Backup Air อยู่ หมื่นแปดพัน สองตัว หมื่นแปดพัน มีอยู่สองตัวเฮ้ย Backup ได้ แล้วพอ เรื่อง Switch Time เนี่ยพี่ Timing Transfer จาก On Grid เป็น Backup เนี่ยหมายความว่าไฟฟ้าดับนะครับมันสวิตช์ที่ประมาณ สิบ millisec เท่านั้นเองนะครับเปิดแอร์อยู่เปิดตู้เย็นอยู่หรือพี่ไป backup ทีวีด้วยนะครับ เผลอๆไฟดับปุ๊บผมหลอกเนี่ยหลอกไฟดับปึ้งเลยนะฮะ แอร์ยิงต่อเนื่องเลย หลอดไฟตู้เย็นแทบไม่กระพริบเลยทีวีพี่ก็ไม่ดับนะครับมันสวิตช์ไฟเร็วมากพี่ใช้ได้นะครับ backup แข็งฝั่ง on grid ก็แข็งนะครับแล้วก็การ warranty ห้าปี Wi-Fi Wi-Fi มาดูเดี๋ยวผมแนบแนบแนบรูปไว้ให้ แอปพลิเคชัน Wi-Fi โอเคพี่สวยใช้ได้เป็นของ Good V โดยเฉพาะนะพี่นะ เอส อี เอ็ม เอส Portal นะครับเป็นของ Good V โดยเฉพาะเลยแอบสวยพี่ใช้ได้เลยนะครับแอบสวย มีกันย้อนด้วยแน่นอนอินเวอร์เตอร์ที่ผ่าน list ส่วนใหญ่มีกันย้อนนะพี่นะมีกันย้อนด้วยกันย้อนเขาก็จะเป็น smart meter นะครับ ผมดูรกๆหน่อยนะ ติดตั้งที่ใช้ที่บ้านเองดูรกๆอย่างนี้หน่อยอะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงไปหมดแต่ติดตั้งให้ลูกค้าต้องเนี้ยบพี่ต้องเนี้ยบแน่นอนนะฮะประมาณนี้พี่ ต่อแผงยังไงเท่าทีพวกนี้เป็น high volt หมดแล้วนะพี่นะ ห้า เค นี่ต่อมาสอง string พี่จะเห็นว่าต่อสอง string นะครับ string ละไม่เกินห้าร้อยโวลต์นะครับใช้แผงสี่ร้อยหกสิบวัตต์หรือห้าร้อยสามสิบห้าวัตต์ก็ได้อนุกรมมา แปดถึงเก้า แผงนะครับแต่ถ้าพี่ใช้แผงห้าร้อยสามสิบห้าวัตต์พี่ใช้ string ละหกแผงหรือเจ็ดแผงก็พอนะครับ string หนึ่ง สามพัน วัตต์และสอง string ก็ หกพัน วัตต์แต่มัน feed ได้เต็มที่ ห้า เค เห็นไหมครับแน่นอนงานออกแบบระบบ on grid เราต้องเอาแผงสูงๆไว้ก่อนเพราะอะไรระหว่างต้นทางต้นกำลังเนี่ยจนมาถึงอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมี loss เข้ามาพี่นะครับ loss ของระบบเอ่ย loss ของ ลักษณะสิ่งแวดล้อมเอ่ยนะครับมุมแผงก็ดีนะครับมีฝุ่นหน้าแผงไหมนะครับมีเงาไม้มีอะไรไหมและความเข้มของแสงณเวลานั้นนะครับประสิทธิภาพของแผงผมเน้นไปแล้วนะครับทำไมมันไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพของแผงพี่ไปกางดู Data Sheet นะฮะ อ่า efficiency ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงเขาเทียบที่ test ผลแลบที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาฉายแสงความเข้มแสงที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรอืมถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเค หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรแต่แผงโดยทั่วไปนะฮะแผงโดยทั่วไปคืออะไร แผงโดยทั่วไปเนี่ยเอ่อมันประมาณสองตารางเมตรคร่าวๆนะพี่นะประมาณสองตารางเมตรสองตารางเมตรพี่จะได้ความเข้มแสงเป็น power เนี่ยประมาณ สองพัน วัตต์นะฮะ สองพัน วัตต์เนี่ย input เข้ามา สองพัน วัตต์เป็นแสงแต่ output ออกมาเท่าไหร่สี่ร้อย วัตต์ อืมหายไปเยอะเลยเห็นไหมด้วยการแปลสภาพรูปแบบพลังงานพวกนี้ มันค่อนข้างมีมี เขาเรียกว่าอะไรอะ loss ทาง process เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมา สองพัน วัตต์นะฮะด้วยแผงด้วยแผงหนึ่งแผงมา สองพัน วัตต์ออกประมาณ สาม สี่ร้อย วัตต์ห้าร้อย วัตต์ประมาณนี้สมมติแผงสี่ร้อยหกสิบวัตต์พี่สี่ร้อยหกสิบวัตต์ตั้งหาร สองพัน คูณร้อยพี่ได้ efficiency เห็นไหมนะฮะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับนี่ยังไม่รวมพวก มุมแผงความร้อนสะสมยิ่งร้อนมากเท่าไหร่ efficiency ของแผงยิ่ง drop ลงเท่านั้นนะครับแผงชอบความเข้มแสงนะครับชอบแสงแดดไม่ชอบความร้อนบางคน อยากเอาแผงเอ้ยอยากเอาน้ำดูดีอยากเอาฟอกกี้หัวหมอกหัวพ่นหมอกอะไรเนี่ยไปฉีดรถแผงตั้งอุณหภูมิตั้งเวลาได้ไหมนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นฉีดฝอยละเอียดพี่จะเพิ่มความลำบากให้หน้าแผงด้วยนะครับมันจะเอาฝุ่นเอาอะไรไปเกาะหน้าแผงพี่พอหยดน้ำพวกนั้นน้ำพวกนั้นแห้งทำไงโอ้โหฝุ่นหนาตึบเลยเพียบเลยหนักกว่าเดิมนะครับ พี่ไปดูเมืองนอกเมืองนอกถ้าเกิดเขาใช้เนี่ยนะฮะ เขาจะเป็นหัวฉีดน้ำแรงดันสูงที่เป็นแพออกไป นะครับเขาอาจจะตั้งเทมหรือตั้งเวลาก็ได้นะครับฉีดเข้าไปลงหน้าแผงเลยตรงๆเป็นหัวฉีดแรงดันสูงนะครับที่ฉีดแบบชะล้างไปเลยแบบนี้โอเคนะครับหรือจะเป็นงาน rooftop นะครับงาน rooftop ที่ พี่น้องผมทำอยู่เนี่ยนะครับ ห้าร้อย เค หนึ่ง เมกเนี่ยเขาก็จะเดินท่อไปเลยท่อน้ำนะครับเดินบนหลังคานะเดินท่อน้ำไปเลยนะครับเป็นท่อ พี บี อาร์ หรือท่อสแตนเลสสแตนเลสก็ได้นะครับท่อกันวันไหนแหละพวกน้ำท่อน้ำพวก outdoor น่ะพี่ครับแล้วก็ต่อก๊อกข้างบนนะฮะ <coughs> ต่อก๊อกเนี่ยไม่ใช่เอาก๊อกไปเปิดปิดตรงแผงนะไม่ใช่ถ้าพี่จะล้างพี่ต้องแบกสายยางขึ้นไปนะครับแบกสายยางเข้าไปต่อกับก๊อกตัวนั้นแล้วก็ฉีดล้างเลยนะฮะขั้นตอนการล้างแผงพี่ล้างตอนเย็นนะครับสี่โมงห้าโมงเย็น แดดไม่ค่อยมีแล้วแต่พี่ยังเห็นยังมีแสงยังมีอะไรพอทำงานได้นะครับอย่าไปล้างตอนร้อนจัดๆกระจกตอนร้อนจัดๆโดนน้ำเย็นๆเป็นไงฮะอื มปฏิกิริยาพี่รู้อยู่นะครับมันอาจจะปริได้นะพี่นะให้ล้างตอนอุณหภูมิแผงมันเย็นๆตอนหน้าแผงเย็นๆเท่านั้นนะครับ <coughs> โอเคประมาณนี้พี่ผมจริงๆผมไม่อยากให้เกินยี่สิบนาทีในแต่ละคลิปนะครับเดี๋ยวมันยืดยาวนะครับงานอินเวอร์เตอร์นะพี่นะ <coughs> ผมพูดได้ป่ะ มีหลายคนนะครับโทรมาถามออฟฟิศว่า AmnardCenter ใช่ไหมครับอินเวอร์เตอร์ตัวฟ้าขาวตัวเท่าไหร่ครับ ตัวฟ้าขาวผมไม่มีขายนะพี่นะนะครับเฮ้ดูอยู่ในเว็บมาในเว็บไหนอ่ะในเว็บไม่มีครับเว็บอำนาจจัดโต AmnardCenter .com ไม่มีอินเวอร์เตอร์พวกนี้ขายฟ้าขาวเขียวขาวอะไร ก็แล้วแต่นะครับอินเวอร์เตอร์พวกนั้นผมไม่มีขายพี่นะครับผมรู้อยู่ผมเล่นของพวกนั้นมาก่อนผมรู้อยู่เกรดอะไรเกรดคุณภาพมันเป็นยังไงพี่ไปซื้อตัวละหมื่นกว่าบาทตัวละสองหมื่นกว่าบาทพี่ต้องใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หารครึ่งไปเลยนะฮะพี่ใช้แค่นั้นพอถ้าพี่ใช้ maximum คาดหวังประสิทธิภาพคาดหวังความคงทนพี่ไม่ต้องคาดหวังมากเอามาเล่นเอามา ดี ไอ วาย ได้เอามาลองได้เอามาศึกษาหาความรู้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นงานระบบงานติดตั้งให้ลูกค้าพี่ พวกนั้นผมอย่าไปเล่นเลยพี่ เคลม สองสาม รอบเนี่ยไม่ไหวหรอกเข้าเนื้อนะครับต้องเล่นงานพวกนี้เท่านั้นนะครับสำหรับผมนะพี่สำหรับผมโทษทีนะครับสำหรับผมนะครับมีหลายทีมช่างเหมือนกันที่ติดงาน off grid แล้วไปติดแล้วเจ็บตัวนะครับแล้วก็หันมาปรึกษาผมพี่ต้องลงแผงแบบนี้อินเวอร์เตอร์แบบนี้หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่แบบนี้พี่จูนให้แบบนี้แบบนี้ไปนะครับเอาไปติดตั้งแล้วก็จบพี่นะครับ ชั่วโมงบินพวกนี้ พี่ไปศึกษาหน้างานเองนะฮะศึกษาหน้างานเองแล้วก็เอาความรู้พวกนี้มาเผยแพร่ถ้าพี่คิดจะทำคลิปจะทำสอนอะไรต่างๆนะครับทุกวันนี้นะฮะมีมือใหม่เข้ามาเยอะมากทีมช่างมือใหม่ก็เยอะนะครับมาทำคลิปสอนอธิบายสอน PowerPoint โอเคผมเห็นแล้วสวยงามไปหมดเลยนะครับลงทุน ห้าหมื่น ลงทุน หกหมื่น เปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันเป็นการล่อผู้ชมล่อผู้ที่สนใจเนี่ยคลิกเข้าไปดูเฮ้ยทำได้เฮ้ยทำได้ นะฮะ โดยไม่รู้เลยว่าการใช้งานจริงต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับหรือบางคนไปติดตั้งให้ลูกค้าแบตเตอรี่สี่ลูกแบตตะกั่วนะสองร้อยแอมป์สี่ลูก backup ได้ทั้งหลังเลยนะครับอะไรแบบนี้นะครับโอ้โห สองสามเดือนแรก สบายเลยหกเดือนแรกเป็นไง พี่ลงทุนเป็นแสนพี่ใช้แค่หกเดือนเหรอนะฮะมันไม่ถูกมันไม่ใช่นะครับ งานแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าพี่สนใจแบตเตอรี่นะครับพี่ถามออฟฟิศได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อำนาจเซ็นเตอร์ ดอท คอม ตรงนี้นะครับมี เอ็ล เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง มาแน่นอนนะครับแล้วก็เซลล์ Samsung เอส ดี ไอ นะครับผมว่าเทรนด์แบตเตอรี่เนี่ยโอเคพี่มันมาแน่นอนเราควรจะเตรียมภูมิรู้ความรู้ตรงเนี้ยนะครับให้ทันเมื่อมันเข้ามาแล้วเราสกรรมมันได้เราจัดการมันได้นะครับอุบลเขื่อนสิรินธร อี แก พี่ไปดูนะไปดูคลิปใน YouTube ก็ได้ อี แก นะครับทำระบบ Hybrid เป็น Solar Floating แล้วนะฮะ ผมมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็นผู้รับเหมาทำ solar floating พวกนี้แล้วหลังไมค์มาหาผมเฮ้ยอำนาจพี่จะทำ solar floating คล้ายๆแบบนี้แต่จะทำใช้ที่บ้านได้ไหมพี่มันได้หมดนะฮะทุ่นไม่ต้องพี่ทุ่นเนี่ยพี่ไม่ต้องสั่งที่จีนเมืองไทยเราก็มีทำนะครับทุ่นลอยน้ำพี่เอาไปตั้งเป็นแพไว้นะครับแล้วก็ผูกเป็นแพเป็นแพแล้วก็ยึดไว้นะครับแล้วแพทั้งแพพี่เนี่ยพี่ยึดด้วยสลิงอีแกต้องทำแบบนั้นพี่ตั้งทุ่นใต้น้ำแล้วก็ยึดสลิงนะฮะเวลาติดตั้งไปมันจะได้ไม่เคลื่อนไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า เรื่องการ floating ใต้น้ำเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แผงโซล่าที่เป็นแผง double glass เท่านั้นนะครับเป็น อี วี เอ Black Sheet แบบใสนะครับที่หลายคนเข้าใจผิดว่ามันรับแสงสองด้านนี่แหละนะครับมันไม่ใช่นะครับแผง double glass เนี่ยเขาออกแบบให้มาติดตั้งที่ ลักษณะ solar floating คือ ติดตั้งแล้วก็แสงตอนตกตกตกกระทบแผงเนี่ยให้มีแสงส่วนหนึ่งตกกระทบแผงแล้วก็ผ่านทะลุไปในน้ำด้วยเพื่อไม่ให้ระบบนิเวศของน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากนะครับเขายัง ปลาสาหร่ายอะไรยังดำรงได้ปกตินะครับอันนั้นจุดประเด็นประเด็นคือประเด็นการผลิตของแผง double glass มันเป็นแบบนั้นพี่นะครับโอ้บางคนรับแสงสองทางได้หันทางนี้ก็รับหันทางนี้ก็รับก็มันเป็น black sheet ใสพี่หันด้านหลังเนี่ยมันก็รับเหมือนกันนะครับแต่ power มันก็ไม่สู้ข้างหน้านะฮะ บางคนบอกว่าเอาไปติดติดตั้งแนวดิ่งเก้าสิบองศาได้ไหมแล้วก็รับแผงสองฝั่งไม่ได้พี่มันคนละประเด็นกันนะครับเอออะไรเป็นแบบนั้นนะฮะแหมผมอยาก test ให้ดูจังเลยนะครับแต่ double glass ผมไม่มีนะฮะ <coughs> แค่เอาไป test ใน ไป test หลังไมค์ที่บ้านเพื่อนแค่นั้นเองนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่เราไม่ได้แผงพวกนั้นเราไม่ได้ออกสื่อมากพี่นะครับนะ บางข้อมูลเราก็ต้องเก็บเก็บไว้นะครับ โอเคระบบ Hybrid ประมาณนี้พี่อยากเล่นแข็งแข็ง backup แข็งแข็งพี่เล่น GoodWe นะครับราคา soft ๆลงมาหน่อยพี่เล่นโซฟาแต่ backup ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากแต่แต่เรื่องการจูนแบตเตอรี่เรื่องประกันห้าปีก็โอเคเหมือนกันพี่นะครับ วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับพี่มี ที่มีข้อสอบถามอะไรพี่ถามในเว็บได้เลยเข้าไปใน เว็บ เว็บ น่าจะเจอ ดอท คอม ยิง คิว อาร์ code มามีเบอร์โทรทีมช่างนะครับพี่วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ